สวัสดีคนที่เข้ามาดู Littleyes Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Wuthering Waves นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า WuWa นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเก็บแร่ที่มีชื่อว่า แร่แดงนะครับ เป็นแร่แดง Scarletthorn ครับ เพื่อเอาไป craft สามารถ craft เป็นอาวุธสี่ดาว แล้วก็สามารถ craft เป็น Resonance Casket ในการ craft เพื่อหาตำแหน่งของ ที่มันเป็นก้อนสีเหลืองตาม map เนี่ยครับ ที่เราสามารถเอาไปให้กับตัวหุ่นยนต์ได้ แล้วก็เราจะได้ของรางวัลต่างๆด้วยนะครับผม แล้วก็เพชรต่างๆเยอะแยะนะครับ อ่ะ อย่ามัวรอช้าเลยครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปเก็บเลย จุดแรกก็คือจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถวาร์ปมาที่ตรงนี้ได้เลย ตามผมมาได้เลยนะครับผม โอเค ซึ่งผมวาร์ปมาแล้ว อ่ะ มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะพาวิ่งทุกคนวิ่งไปดูนะครับ นี่สามารถวาร์ปมาแล้วก็วิ่งมาเลยนะครับ ตรงนี้ครับผม โอเค มาเสร็จจากตรงนี้แล้วเราสามารถหรือใครที่แบบว่าอยากลองฟาร์มหรือว่าอยาก mark ตามที่ผม mark ได้เลยนะครับ ในโซนนี้นะ บริเวณโซนสีเหลืองนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราวาร์ปมา 2 จุดนี้ จุดนี้คือผมวาร์ปผม mark ไว้ที่ตำแหน่งเดียวแต่ว่ามันจะมีเยอะมากกว่านั้นนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ผม mark ไว้แค่จุดเดียว แต่จริงๆแล้วมันมีเยอะ อย่างเช่นอยู่ตรงนี้ครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่ง โอเค แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ครับ โอเค ในส่วนนี้น่าจะหมดแล้ว เราก็วิ่งลงมาตรงนี้ได้เลย นี่นะครับ เราวิ่งมาตรงนี้ได้เลย เราจะวิ่งตามนี้มาก็ได้ครับ โอเค พอเสร็จจากตรงนี้แล้วเราสามารถวาร์ปไปที่ข้างบนนะครับผม ก็คือในส่วนนี้ จากนั้นเราสามารถวาร์ปมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าผาให้เราลงไปครับ วิ่งตามมาเลย นะครับเห็นไหมของ ในส่วนที่เป็นของแร่เนี่ยเราสามารถไม่ต้อง บางทีเราพอเราวิ่งผ่านเนี่ยเราไม่ต้องเก็บแค่แร่แดงอย่างเดียวก็ได้นะครับอันนี้ผม ให้ทุกคนดูเฉยว่าเราเก็บแร่แดงได้แล้วก็มันจะมีตรงนี้ที่เราสามารถ เก็บแร่อื่นได้นะครับ โอเค ถ้าหมดจากตรงนี้แล้วเราสามารถวาร์ปมาตรงนี้วาร์ปใหญ่เลยครับ โอเค อยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนที่บอกนะครับเราสามารถแวะฟาร์มแร่อื่นก็ได้นะครับ ซึ่งแร่มีเยอะมากดูครับ ฝั่งข้างล่างนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บแร่ตรงนี้ก่อน นี่นะครับตรงที่ผม mark นะ ตรงนี้มี ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าข้างหลังเราก็มีนะ ตรงนี้ข้างหลังเราคือตรงนี้ ผมขอแวะฟาร์มแร่อื่นด้วยละกัน สามารถกอคลิปไปได้นะครับผม เก็บได้ไม่นาน โอเคเราวิ่งมาตรงนี้เลย ตรงนี้ครับผม โอเคหมดแล้ว โซนแถวนี้ก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูโซนนี้ ต่อเลยครับ จะตีก็ได้ครับหรือไม่ตีก็ได้นะ นี่คือเป็นคลิป ผมจะพาทุกคนวิ่งไปดู โซนที่มัน เกิดแร่แดงนะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่าบางทีอะแร่แดงอะคือมัน เราสามารถไปฟาร์มตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งแร่แดงอะผมจะบอกว่าบางทีอะผมอาจจะทำคิดว่าคือมัน ตรงไหนที่ผมเจอแล้วผมจะ mark ไว้อะไรเงี้ย แต่จะบอกว่าให้ทุกคนแบบมา บอกว่าหาได้หมดหรือยังก็ ผมว่ามันยังไม่ทั่วแมปนะเอาจริง แต่อยากให้ทุกคนแบบว่า ทำเป็นรูทีนไว้ก่อนมันก็ได้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราวิ่งมาตรงนี้ก่อนนะ เพราะตรงนี้ก็มี โอ้ ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วอ่ะ ซึ่งผมลืมบอกว่ามันมีตรงนี้อีกที่หนึ่งนะ ไม่รู้ว่าทำไมมาร์คมันชอบไม่อยู่นะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูเลย ตรงนี้หรือเปล่านะหรือผมพามาผิด โอเคขออภัย ผิดทาง ตรงนี้จะเยอะเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ ระวังเรื่องของนี่ไงเป็นตัวตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม เราจะฟันมันจะฟันไม่ได้ ว่าโดนล็อกเป้าอยู่ อ๋อ โอเค หมดจากตรงนี้ผมจะรีบวิ่งนะฮะ วิ่งเราจะไปโซนอื่นกันเลย โอเค เราจะไปโซน นี้กันนะทุกคนโซนนี้เลย แล้วเราค่อย มาไปอีกโซนหนึ่งนะ แต่ว่าตรงนี้มันก็มีเหมือนกัน จริงๆถ้าไม่อยากเสียเวลาก็ไม่ต้องตาม คลิปเยอะขนาดนั้นก็ได้นะครับเผื่อบางคนแบบฟาร์มแบบอาจจะแบบเก็บเลยทีละนิดทีละน้อยยังไม่ได้ใช้อะไรนะครับ แต่ผมคือบอกไว้ก่อนว่าโซนตรงไหนบ้างที่มันมีเผื่อเราวิ่งผ่านแล้วไปเจอครับ จริงมันจะอยู่แถวๆนี้นะชิ้นหนึ่ง อยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่เจอเหรอ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว แล้วก็ ส่วนนี้น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเรา
เรา warp ลงมาข้างล่างเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ หรือจะ warp มาตรงนี้ก่อน
โอเคพอเราว่ามาตรงนี้เราวิ่งมาเลยครับวิ่งตามทางมาเลยนะ โอเค จากนั้นเราวาร์ปเลยครับ ข้างบนนี้นะวิ่งมาเลย โอเค ทีนี้ก็วาร์ปมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ ในส่วนนี้น่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวเรามา ฟาร์มโซนสุดท้ายแล้วที่ผม mark ไว้นะ ที่ผมเห็น จริงๆมันอาจจะมีเยอะกว่านี้เหมือนที่บอกนะครับ แต่ว่าผมจะพาทุกคนฟาร์มในส่วนที่ผมทำเป็น routine ประจำก่อนละกันครับ โอเค อยู่ฝั่งนี้นะครับ วิ่งไป เราเห็นแล้วเห็นแต่ไกลแล้วครับ ตรงนี้เลย หมดแล้วนะ พอหมดจากตรงนี้ เราสามารถวาร์ปมาตรงนี้ได้เลยครับ จริงๆผมไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้มันอยู่นานไหมนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่วาร์ปตรงนี้ก็วาร์ปตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีกิจกรรมผมวาร์ปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ขออนุญาตวาร์ปครับ โอเคพอเราวาร์ปมาตรงนี้เรามองหาแร่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก่อนเลย โอ้ อ่ะฟันก่อนแล้วกัน
どこを見ている？
โอเค โอเคทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะเลื่อนนะ จริงๆมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่ อยู่ประมาณนี้แหละ โอเค เพราะตรงนี้คิดว่า ไม่น่าจะมีนะครับทุกคน ขอโทษทุกคนด้วยนะ ตรงนี้มันน่าจะไม่มี มันน่าจะเลื่อน ไม่รู้เพราะอะไรนะ โอเค มาโซนสุดท้ายแล้วครับ ตรงนี้จะเดินยาวหน่อยนะครับ พอเราว่ามาแล้วเราวิ่งมาฝั่งนี้ครับ วิ่งขึ้นมาเลย โอเคเราวิ่งต่อไปนะวิ่งขอบนี้ไว้นะครับขอบตีนภูเขาไว้นะ เมื่อกี้เราเห็นอยู่นะตรงนี้อันดับแรกเรามาตีตรงนี้ก่อนโอ้ขอโทษ อ๋อ มา มีอีกนะ นี่ไงตรงนี้ โอเคพอเราได้เสร็จแล้วปุ๊บเราวิ่ง มันชอบกล้องมันชอบดีนะครับ ขอให้ทุกคนนะ โอเควิ่งมาเลย อ่ะอยู่ข้างบนนะครับวิ่งมานี้ ไม่น่ามี โอเค วิ่งมา ขอบไว้ก่อนนะ นี่ไง คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นตรงสุดท้ายแล้วครับ โอเค ขออภัย ตอนนี้แร่ของผมตอนนี้มีอยู่ 86 อัน จากที่เคยมี 8 นะ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ เท่าไหร่ 78 ชิ้นแหละครับ 78 ชิ้นนะ สำหรับวันนี้ ก็อาจจะได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไป หรืออาจจะหาแร่อย่างอื่น หรือเก็บของตามรอบแมปที่ทำเป็นรูทีนประจำนะครับ เพื่อให้เราสามารถมีของใช้โดยที่ไม่ขาดสักชิ้นเลยครับ วันนี้ก็อาจจะเสียเวลาทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ